คุ้มกันดูไหมละ January 12 2019 by แซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอสันต์ที่นับถือดิฉันเป็นมะเร็งรังไข่ระยะที่ 4 แพร่กระจายไปตามอวัยวะอื่นแล้ว หมอให้หยุดเคมีบำบัดและการรักษาใดๆแล้ว แต่ตัวดิฉันยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น เพราะยังเดินเหินไปมาและยังทำงานได้อยู่ มีอะไรที่ดิฉันควรทำและยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ ตอบครับ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นปราการด่านสุดท้ายในการขจัดมะเร็งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดหากเขาจะทำงาน แต่เท่าที่ผ่านมาเขาไม่ทำงานในด้านเหตุที่ชักนำให้เกิดมะเร็งนั้น อย่างน้อยเหตุปัจจัยเสริมเท่าที่วงการแพทย์ทราบก็คือการดำเนินชีวิตของเราในแบบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสารพิษต่างๆในสิ่งแวดล้อมการขาดการออกกำลังกายการมีความเครียดเรื้อรัง และพันธุกรรมของเราเอง ทั้งหมดนี้นำเรามาสู่จุดนี้จุดที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่ยอมเป็นธุระขจัดเซลล์มะเร็งออกไปจากตัว หากเรายังคงดำเนินชีวิตในแบบเดิมอย่างที่ผ่านมาต่อไป เขาก็จะไม่ทำงานอยู่เหมือนเดิม มันจะต้องเป็นการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เซอร์ไพรส์เขาได้ จึงจะมีโอกาสที่เขาจะลุกขึ้นมาทำงานบ้าง ดังนั้นมาลองเซอร์ไพรส์ระบบภูมิคุ้มกันดูไหมละ วิทยาศาสตร์รู้แต่ว่ากลไกสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันที่ใช้ทำลายเซลล์มะเร็งคือเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเม็ดเลือดขาวชนิดนักฆ่าตามธรรมชาติ NK Natural Killer ซึ่งทำหน้าที่ลาดตระเวนไปทั่วร่างกาย เมื่อใดที่พบเซลล์ไหนหน้าตาผิดแผกไปจากเซลล์ปกติก็จัดการรุมกินทันทีโดยไม่ต้องรอรับฟังข่าวสารคำสั่งจากใคร แต่ว่าการทำงานของระบบเม็ดเลือดขาวนี้มันเป็นแบบบัดเดี๋ยวขยัน บัดเดี๋ยวขี้เกียจ ปัจจัยที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำกิจสำเร็จนั้นวงการแพทย์ยังไม่รู้ครบถ้วน รู้แต่ว่าธาตุเล็กธาตุน้อย Trace Element ซึ่งมีอยู่ในพืชที่หลากหลายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการทำงานของเซลล์ร่างกายทุกระบบรวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันนี้ด้วย ดังนั้นอาหารพืชที่หลากหลายจึงเป็นสิ่งจำเป็น ส่วนปัจจัยที่จะเบรกไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานนั้น ตัวเอตัวหนึ่งก็คือภาวะเครียด สเตรส เพราะเป็นธรรมชาติว่าเมื่อมีสิ่งคุกคามร่างกายจะเข้าสู่ภาวะเครียด และเมื่อใดที่เครียดร่างกายจะปิดระบบที่ไม่จำเป็นเร่งด่วน3ระบบคือระบบภูมิคุ้มกัน ระบบทางเดินอาหาร และระบบสืบพันธุ์เพื่อเอาทรัพยากรไปใช้กับระบบอื่นที่จำเป็นเร่งด่วนกว่า ปัญหาคือสาเหตุของภาวะเครียดของชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ไม่ใช่การหนีเสือสิงห์ที่จะมาจับเรากินซึ่งเป็นความเครียดชั่วคราวอย่างในอดีต แต่สมัยนี้สาเหตุของความเครียดมันเป็นความคิดลบของเราเองซึ่งวนเวียนอยู่ในหัวไม่ไปไหนจนกลายเป็นความเครียดเรื้อรังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต้องถูกปิดการทำงานยาว การจะเซอร์ไพรส์ระบบภูมิคุ้มกัน ก่อนอื่นคุณต้องปลดปล่อยระบบภูมิคุ้มกันให้เขาพ้นจากอิทธิพลของความคิดลบทั้งมวลให้ได้ก่อน ความคิดลบของคนเรานี้มีอยู่สองอย่าง คือ 1. การยึดติดถวิลหาหรืออยากได้สิ่งดีๆที่เคยได้ attachment 2. การอยากหนีสิ่งเลวๆที่กลุ้มรุมอยู่ตอนนี้ non-acceptance การจะปลดความคิดลบทั้งสองให้เหลือศูนย์มีวิธีเดียว คือจะต้องยอมรับ acceptance หรือยอมแพ้ surrender ต่อทุกอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่ณ ปัจจุบันนี้อย่างไม่มีเงื่อนไขให้ได้ก่อน ความกลัวนั้นแน่นอนว่าเป็นสิ่งเลวร้าย ความกลัวพาจะคุณหนีออกจากปัจจุบันไปอยู่กับลมลมแล้งแล้งในอนาคต ความกลัวเป็นความคิดลบที่บงการคุณได้ ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะยังไม่ work หรอก หากคุณยังอยู่กับความกลัว การอยู่กับความหวังก็เป็นการแสดงถึงการไม่ยอมรับสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรายอมรับสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ 100% เราก็ไม่ต้องไปตั้งความหวังอะไร ถูกไหม เพราะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่เรายอมรับได้หมดแล้ว ดีแล้วพอแล้วไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ดังนั้นความหวังก็ไม่ต้องไปสร้างหรือฟูมฟักมันไว้หรอก เพราะความหวังเองก็เป็นตัวร้ายคอยพาเราลี้ภัยหนีออกจากปัจจุบันไปอยู่กับลมลมแล้งแล้งในอนาคตเช่นกัน กล่าวโดยสรุปผมแนะนำให้คุณวางความคิดทั้งหมดลงเสีย วิธีวางก็ด้วยการแอบสังเกตดูความคิดแบบไม่เข้าไปคิดต่อยอด เมื่อถูกสังเกตมันจะฝ่อไปเองนอกจากวางความคิดทั้งหมดลงแล้ว ให้ทิ้งตัวชี้วัดใดๆไปให้หมดด้วย ไม่ต้องตามดูหันมาอยู่กับความรู้ตัวที่นี่เดี๋ยวนี้ทีละช็อตทีละช็อตยอมรับทุกอย่างที่มาถึงณที่นี่ เดี๋ยวนี้แบบสดสดซิงซิงอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดทิ้งความจำในอดีตทั้งมวลไปเสีย ทิ้งอนาคตไปเสียด้วยแล้วรับมือกับทุกอย่างซึ่งซึ่งหน้า ตรงตรงทีละช็อตในปัจจุบัน ในรูปแบบของความกระดี้กระด๊าที่จะได้พบกับความตื่นเต้นท้าทายใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะในชีวิตหนึ่งนี้ใครจะไปรู้ได้ว่าช็อตต่อไปของชีวิตอะไรจะมา นี่แหละคือความท้าทายในชีวิต และนี่แหละคือการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ สดๆ ไม่ใช่แบบเก่าๆ อับๆ จืดๆ ชืดๆ อยู่กับความกลัวและความหวังลมๆ แล้งๆ เดิมๆ ถ้าความตายจะมาถึงเวลาใดก็ยอมรับมันที่ ณ เวลานั้น ไม่วิ่งหนีอะไร ไม่วิ่งหาอะไร แค่ที่มีอยู่ เป็นอยู่ ณ เดี๋ยวนี้ มีอากาศหายใจ มีน้ำให้ดื่ม มีอาหารให้กิน ก็เพียงพอที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพและมีความหมายในช็อตนี้ได้แล้ว ให้คุณใช้ทุกเวลานาทีฝึกฝนทักษะที่จะสังเกตและวางความคิดซึ่งโผล่ขึ้นมาทุกขณะลงโดยไม่ให้มาระคายเคืองความสงบเย็นซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของความรู้ตัว อยู่อย่างสงบเย็นและทำกิจที่พึงทำเฉพาะสำหรับวันนี้ก็พอแล้ว วันอื่นช่างมันก่อน และก่อนนอนทุกวันให้คุณ ซ้อมตาย ด้วยการบอกตัวเองว่าการเข้านอนครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย พรุ่งนี้จะไม่มีแล้ว หลับไปครั้งนี้จะไม่ตื่นมาอีกแล้ว ให้คุณตั้งใจที่จะเข้าไปสู่ความหลับอย่างรู้ตัว โดยไม่มีความคิดใดๆ มาครอบหรือบงการอยู่เบื้องหลัง รู้ตัวอยู่ทุกขณะโดยไม่มีความคิดจนหลับไป โดยไม่ต้องไปคิดด้วยว่าตายแล้วจะไปไหน เอาแค่เข้าไปสู่การหลับ ซึ่งเราสมมุติว่าเป็นความตายอย่างรู้ตัวและสงบเย็นเท่านั้น หากทำได้อย่างนี้ใจจะนิ่งสงบเย็น ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจึงจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ส่วนที่ว่าคุณทำได้อย่างนี้แล้ว ปลดเขาออกจากอิทธิพลของความคิดลบใดๆ แล้ว เขาจะลุกขึ้นมาทำงานของเขาหรือไม่ นั่นมันเรื่องของเขา นั่นอยู่นอกเขตอำนาจของคุณ คุณไม่ต้องไปคาดหมายอะไรกับเขา คุณได้ทำหน้าที่ของคุณแล้ว ส่วนเขาจะเอาอย่างไรกับหน้าที่ของเขาก็ให้คุณยอมรับ ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไปอีกวันหนึ่ง ก็โอเค หรือจะตายไปอย่างรู้ตัวและสงบเย็นในวันนี้ ก็โอเค สรุปก็คือโอเค ทั้งนั้นแล้วให้คุณมองชีวิตทีละวันเท่านั้นนะ ไม่ต้องไปพูดไกลถึงวันพรุ่งนี้ ให้คุณใช้ทุกเวลานาทีที่ร่างกายนี้ยังรับใช้คุณได้อยู่ไปกับการฝึกวางความคิดเพื่อหันมาอยู่กับความรู้ตัวอย่างสงบเย็นที่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ทีละช็อตทีละช็อต นายแพทย์สันต์ ใจยอดศิลป์